เนื้อสวรรค์นี่ก็จะเป็นการถนอมอาหารนะครับเก็บไว้กินนานๆเนื้อที่ใช้นี่ก็จะเป็นเนื้อสันนะครับเนื้อล้วนๆเลยไม่มีมันแบบนี้ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะหมักตากแดดทอด เนื้อที่ใช้นี่ก็ใช้ประมาณ1 กิโลกรัมนะครับ น้ำตาลทรายนี่ก็1 ขีด ใส่เลย เอาไปตากแดด 4-6 ชั่วโมง เนื้อสวรรค์พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เนื้อนะครับนี่นะครับก็ถ้ากินแล้วก็แหมอยู่ในสวรรค์เลยนะครับ แต่อาจจะสวรรค์ไม่ได้อย่างเดียวนะครับนี่ครับต้องมีพริกด้วยนะครับก็ดึงลงมา ดึงลงมาห้ามลอย เนื้อสวรรค์ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ โปเต้นะครับ ก็หวานเค็ม หอมเครื่องเทศ ปามี่บอกไม่ถนัดไปข้าวเหนียวไม่ค่อยถนัด ปันจิ้มไม่ค่อยถนัด ล่องลอยอยู่ในสวรรค์ อ๋อเนี่ยครับปามี่บอกไม่ค่อยถนัดครับปันจิ้มยังไงครับสองมือเลยครับ
ฉันเข้าด้วย
ปามี่ก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็เรื่องปั้นจิ้มเนี่ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่นะครับก็ สองไม้สองมือ ร่วมแรงแข่งขัน คือข้าวเหนียวนี่ก็ ขึ้นสวรรค์เลย เนี่ยตอนนี้ก็สองไม้สองมือร่วมแรงแข่งขัน เป็นครับเป็นไงครับเป็นไงครับ